มารอชมนะครับรถจากอุลตร้าแมนคันแรกนะครับที่ได้ข้ามสะพานขึง แล้วก็จะเป็นรถโดยสารขบวนแรกนะครับที่ได้ใช้งานสะพานขึง ขบวนแรกของรฟท.และของประเทศไทยเลยนะครับ สะพานขึงข้ามแม่น้ำแม่กลองสะพาน extradosed bridge หลบระเบิดนะครับสงครามโลกที่ราชบุรี วันนี้ได้เปิดใช้งานแบบไม่เป็นทางการแล้วครับ เพื่อความสะดวกความจำเป็นในการก่อสร้างครับ ต้องให้รถวิ่งเบี่ยงมาขึ้นสะพานใหม่ก่อน แต่สะพาน เก่าก็ยังใช้อยู่นะครับเดี๋ยวก็วิ่งกลับไปใช้สะพานเก่าอีก ตอนนี้ให้สะพานใหม่ชั่วคราวไปก่อนนะครับ เป็น คิว เอส วาย หมายเลขห้าสองสองสี่นะครับ เป็นรถจาก คิว เอส วาย คันแรกนะครับรถโดยสารขบวนแรกรถเร็ว หนึ่งเจ็ดหนึ่ง Krungthep Apiwat Su-ngai Kolok นะครับ ที่ได้ข้ามสะพานขึงนะฮะ มุ่งหน้าเข้าสู่สถานีรถไฟราชบุรี